Two thousand years later.
สวัสดีนะครับ อยู่กับช่อง Waranon:Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile เหมือนเดิมนะ
ไม่
ครับก็วันนี้เราจะมาตุยคนกันอีกแล้วนะครับ
Watch out!
เดี๋ยวอันนี้เราแยกมาลงตรงนี้นะครับ ที่ประจำของเรานะครับ อ่า มันจะมีของมีเอ้ยมันจะมีกล่องนะครับ แล้วก็จะมี เอ็ม โฟร์ อัพได้นะครับ อันนี้กำลังอัพอยู่นะครับ มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อ่ะ เราเห็นมีตัวลงด้วยนะครับ น่าจะเป็นบอทนะครับตรงนี้ เพราะว่าเนี่ยเมื่อเมื่อตะกี้ลงใช่จริงๆแล้วครับ เก็บไปก่อนนะครับ บอท อันนี้เพิ่งต้นซีซั่นนะครับ ต้นซีซั่นก็เดือด เดือดมากเลยนะครับ เล้งยังไม่สูงก็เดือดนะครับ ต้นซีซั่น เพราะว่าต่างคนต่างขึ้นแรงกันนะครับ เดี๋ยวเราเห็นอีกหนึ่งตัวนะครับ น่าจะเป็นบอทนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะ เก็บไปก่อนนะครับ เก็บระเบิด ส่องดูดิครับ ติดอะไร ติดอะไร อ่ะ เก็บสองครับ กดตูดครับ กดตูด กดตูดจ้า ผมชอบมากเลยนะครับ เลยตั้งชื่อว่ากดตูดนะครับ มันปั่นดีครับ สเล็ปเอียงหน่อยนะครับ ยิงนะครับ โอ้โห เก็บไปสองคิวนะครับ เราเห็นมีตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นบอทนะครับ เก็บสามครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ
Awesome.
ก็มันก็มีผสมกันนะครับ บอทอะไรเนี่ย
งัดน้ำแอมเลย
แบบนี้ก็ห้าสิบคนนะครับ ไม่เยอะ ยิงได้ประมาณสี่คิว ห้าคิว หกคิว ก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าห้าสิบคนเอง มันก็มีบอทด้วยนะ เดี๋ยวเรามาซื้อของกันหน่อยนะครับ ของแต่งนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อเมกะซีน ห้าสิบ นะครับ เพราะว่า สี่สิบ เหมือนเรายิงไปแล้ว เรา เรากดไม่ลงนะครับ เราต้องกระสุนหมดหมดก่อนนะครับ เราต้องเพิ่มกระสุนนะครับ อ่ะเนี่ย ห้าสิบนะครับ แล้วก็ซื้อของแต่งนะครับผม ใส่ เอ เค เราด้วยนะครับ ซื้อยานะครับ อืม อะไรอีกอ่ะ โอ้โห เรากินก่อนครับ มันจะมีแบบว่า เอ่อ เรายิงแล้ว เรายิง เรายิงเราได้คิวแล้ว แล้วเราหิว หิวของอะครับ เพื่อนๆ เหมือนเราเก็บของอะครับ เก็บของเยอะเกินนะครับ โดนตุยเลยนะครับ เหมือนเรา เราเล่นแบบ อ่า เราจะเก็บของคนที่ตายแล้วแบบ แบบเป็นกล่องอะครับ เหมือนเราเก็บเก็บเก็บผมหลายครั้งมากเลยนะครับ หิวของครับ โดนตุยนะ มีตัวนะครับ อ่า เพื่อนยิงอะ ตรงไหนอะ ไปครับ ไปไป มียาครับ มียา บอทเยอะจังเลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวมันก็มีประมาณแมตช์ แมตช์ละสิบ สิบตัวได้ผมว่าบอท อ่ะ เพื่อนเราโดนน็อก นะ
Please recall me.
เดี๋ยวชุบ ชุบได้นะครับ ไม่เป็นไรเพื่อน
รวมทีม
เดี๋ยวผมขึ้นขึ้น
I'm recalling a teammate.
ขึ้นมาดูตรงนี้หน่อยนะครับ เหมือนจะมีตัวนะครับ
Thanks.
อ๋อ มีจริงๆด้วยนะครับ ขี่บักกี้นะครับ โอ้โห ส่อง ส่อง หมด หมด หมดไม่ตก กดตูด ห้ากดตูด สี่คิวนะครับ เก็บไปนะครับ ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ได้ทีนะ อะ อะไรเพื่อน อะไรเพื่อน มี มีตัว เฮ้ย มีตัว เฮ้ย มีตัว อ๋อ ก็มาดีครับ กะหล่ำก้ากะหล่ำ โอ้ โดนลัดเพื่อน โอ้โห โดนลัดคิวครับ เพื่อนๆ <laughs> มันไกล มันไกล มันไกลด้วยครับ จังหวะนี้นะครับ โดนลัดคิวเลยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรายิงท้ายเกมก็ได้ ยังมีตัวให้พอเราขึ้น ห้า คิวนะครับ ได้ สี่ คิวนะครับ เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนนำหน้าเราดูหลังนะครับ เหมือนเนี่ยแบบว่าเล่นเป็น เป็น เป็นทีมอะครับเพื่อน เพื่อน เพื่อนเดินหน้าเราดูเชิง ดูหลัง คนดูหลังมักจะได้เปรียบนะครับเพื่อน เหมือนคนหน้าโดนยิงใช่ไหมเพื่อน อ่า ศัตรูมันจะหวังอยู่แต่คนหน้า มันไม่ค่อยดูคนหลังครับ เราคนหลังเราก็สามารถยิงได้เพื่อน มันมีหลายสเต็ปนะครับในการวิ่ง ถ้าสมมติแยกเล่นคือเสียเปรียบเลยนะครับ ต่างคนต่างเล่นนะครับ อ่ะ เราอยากกินไก่นะครับ เราก็เล่นเป็นทีมนะครับผม ไปครับเพื่อน ไปไป เดี๋ยวเราขึ้นมาวิวดูวันนี้กันหน่อยนะครับ ว่ามีตัวอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าวง วง วงสุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้ อ่ะ อืม เห็นแล้วครับ ไกลๆนะครับ ไกลๆวิ่งลงมานะครับ เดี๋ยวเราลงไปเลยนะครับผม โอ้โห โอ้โห เพื่อนสุดยอดเลยนะครับ ผมก็อยากได้ skill อ่า ปืนที่อัพได้นะครับ แต่ไม่มีตังค์เติมนะ ก็เรื่อยๆครับ เก็บไปนะ
Help!
เอาเพื่อน โดนตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมขอดูก่อนนะครับ เพื่อนเพื่อน ไม่เป็นไรครับ เพื่อนไปชุบ อ๋อ ผมเห็นแล้วตรงนี้ ยิงเพื่อนผมเหรอ เดี๋ยวผมสโมกไปให้นะครับ เดี๋ยวผมสโมกให้นะครับ เพราะว่ายังมีตัวเห็นอยู่นะครับตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ห้าคิวแล้วครับ ก็กินไก่นะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ
We are number one.
เล้งขึ้นเล้งนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มากินไก่นะครับ เล่นเป็นทีมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ